คุณว่าจริงหรือเปล่าคะสำหรับผู้สูงอายุบางคนหกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่ายังมีความรู้สึก ทางเพศ คือยังมีความต้องการทางนั้นอยู่คุณว่า ยังมีอีกไหม คนประเภทนั้น คนประเภทนั้น มีเพราะว่าเขาเป็นคนแข็งแรงเนื่องจากอาจารย์แม่เป็นหมออาจารย์แม่จะเจอผู้ชายที่อายุหกเจ็ดสิบมาเนี่ย แข็งปึ๊กนะ สุขภาพดีมากนะต่อมลูกหมากนี่ไม่โตการปัสสาวะโอเคนะแล้วเขาอะคือไม่ใช้ยาแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบออกกำลังกายและทานอาหารดีดูแลสุขภาพอย่างดีแล้วใช้ตรงนั้นเป็นคือไม่ใช้จนเกินไปแล้วก็ไม่ฝืนตัวเองอยู่อย่างธรรมชาติหกเจ็ดสิบเขายังมีความสามารถที่จะให้ผู้หญิงมีความสุขได้แต่ เรามามองมุมกลับกันทำไมคนอายุน้อยๆเดี๋ยวนี้ถึงสามสิบกว่าก็เสื่อมไปแล้วไม่สามารถแล้วต้องใช้ยาเข้าไปอีกนี่คือความแตกต่างที่อาจารย์แม่ในฐานะเป็นหมอดูเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้สามสิบกว่านะเสื่อมไปหมดแล้ว หลังเร็วนะคะแข็งไม่เต็มที่นะขนาดไม่เป็นที่พอใจหลับอ้วนโรคมานะคะเพราะว่าคุณไม่ดูแลสุขภาพนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากจะมาบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องจริงนะถ้าว่าผู้ชายอายุห้าหกสิบเจ็ดสิบยังมีฟิตปึงปังแบบนั้นเตะปิ๊บดังอยู่แล้วสามารถมีแฟนได้ด้วยนะโดยที่ไม่ต้องใช้ยาหรืออาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ยังดีกว่าบางคนที่แบบเจ็ดสิบกว่าแล้วทำไม่ได้หกสิบกว่าแล้วทำไม่ได้ห้าสิบกว่าทำได้หนำซ้ำบางคนหนักมากสี่สิบกว่าทำไม่ได้แล้วคือไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อีกต่อไป คุณจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อคุณใช้ยาใช้ของใช้นู่นใช้นี่มันไม่ได้มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นการที่คุณอยากจะฟิตปึงปังแบบธรรมชาติสุขภาพดีนะสามารถมีแฟนทำให้แฟนน่ะมีความสุขมีความติดอกติดใจคุณทุกอย่างนะหนึ่งคุณไม่เป็นไอขี้โรคนะสองคือคุณอ่ะไม่ต้องใช้ยาเพราะว่าแฟนคุณก็เป็นห่วงคุณสามก็คือ พอใจทุกอย่างไม่มีหลังเร็ว ไม่มีอ่อนปวกเปียกกลางคันไม่มีวูบไม่มีวูบหายแวบไปกลางคันแบบนั้นเพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนจงหันมาใส่ใจสุขภาพของคุณเถอะ คุณไม่ผิดทาง ถ้าคุณมาหันมาใส่ใจตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุขนาดไหน อย่างน้อย สุขภาพจิตใจคุณดีขึ้น อย่างน้อยคุณยังมีเซ็กส์ได้บ้าง อย่างน้อยคุณยังดูดีมีความสุข ดีกว่าไปอยู่แบบโรคซึมเศร้าอมโรค แล้วก็ทำให้คุณอะเป็นภาระลำบากใจแก่ครอบครัว โอเคไหมคะ วันนี้ขอให้ผู้ชายทุกคน ผู้ชายไทยปีใหม่นี้ลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ลุกขึ้นมาสู้เพื่อสุขภาพของคุณ ครอบครัวของคุณ ไม่ให้ลูกคุณลำบาก เพราะว่าโรคต่างๆที่จะมารุมเร้าคุณ ไม่ให้ภรรยาต้องมาลำบากใจกับโรคของคุณ พากันเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น มันไม่ใช่แล้วยุคนี้ไม่ใช่ยุคที่จะต้องเดินเข้าออกโรงพยาบาลอย่างสบายใจ ดังนั้นมาสู้กันค่ะ ปีใหม่แล้วอย่าอยู่เฉยๆ ลุกขึ้นมาสู้ สู้ทุกอย่าง การกินของคุณกินยังไง อยู่ยังไง เลิกอะไรบ้างที่ไม่ควรกิน ไขมัน น้ำตาล ข้าวขาว ขนมของขบเคี้ยว น้ำอัดลม กาแฟ ชา เหล้า เบียร์ แอลกอฮอล์ต่างๆ เลิกค่ะ หันมาปฏิวัติตัวเอง ปีนี้เป็นปีใหม่แล้วนะ คุณต้องอยู่อย่างเสือ สมกับเป็นปีเสือ แล้วคุณต้องอยู่อย่างมั่นใจว่าสุขภาพคุณดีแน่นอน ดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วคุณต้องมั่นใจว่าคุณสามารถช่วยครอบครัวได้มากกว่าเดิม โอเคไหมคะ อย่าลืมนะนี่กลางเดือนมกราคมไปแล้ว เหลือไม่กี่วันมันก็จะสิ้นปีแล้ว คุณยังจะเป็นเจ้าคนเดิมแบบนั้นอีกเหรอ ถามหน่อยสิ ยังไม่ปฏิวัติตัวเองแบบเหรอ โอเคค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ